ซัมซุงโรบินสันราชบุรีสวัสดีครับ กลับมาพบกับก๊อตอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาถ่ายนอกสถานที่กันนะ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ 5 ฟีเจอร์เด่นที่อยู่ใน Galaxy S21 5G นะครับ ที่เป็นตัวออกใหม่นะ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกัน
ฟีเจอร์ที่ 1 นั่นก็คือถ่ายภาพแบบ 12 บิต RAW ไฟล์นะครับ ขั้นตอนก็คือไปที่อื่นๆครับ เลือกกล้องโปรนะครับ ไปที่ Setting เลือกรูปแบบและตัวเลือกขั้นสูง เปิดฉบับ RAW ครับ เราก็จะได้ทั้ง JPEG และไฟล์ RAW 12 บิตด้วยนะครับ ข้อดีของไฟล์ RAW 12 บิตนะครับ เราก็สามารถยืดหยุ่นสีได้มากขึ้นนะครับ ดึงส่วนมืดและส่วนสว่างขึ้นมาได้นะครับ เราก็สามารถไปใช้ในโปรแกรมแต่งรูปภาพต่างๆได้นะครับ นี่คือไฟล์ JPEG ที่เราได้มา และนี่ก็คือไฟล์ RAW นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีความสีสดสีสว่างมากกว่านะ ฟีเจอร์ที่ 2 นะครับ คือเราสามารถถ่าย 4K 60 frame rate ได้แล้วนะครับ ไปที่วิดีโอนะ แล้วก็มุมบนด้านขวาไปเลือกที่ Ultra HD 60 frame rate เลยนะครับ แล้วก็กดถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ วิดีโอที่เราได้เนี่ยจะมีความ smooth นะครับ เนียนตามากยิ่งขึ้น มีความไหลลื่นของวิดีโอมากนะครับ พอเราใช้กล้องนะครับ 4 ตัวในการถ่ายเลย ใช้พร้อมกันได้ทุกเลนเลย ในการถ่ายวิดีโอ 4K 60 frame rate วิดีโอที่เราได้ก็เลยจะมีความเนียนตามากๆ ฟีเจอร์ที่ 3 นะครับ นั่นคือการถ่าย Portrait นะครับ ขั้นแรกนะครับไปที่อื่นๆ เลือก Portrait ครับ นี่ก็จะเข้าสู่โหมด Portrait แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้เลนส์ wide หรือเลนส์ Ultra Wide นะครับในการถ่ายภาพ ซึ่งข้อดีของมันคือเรามีเลเซอร์นะครับ AF เนี่ยในการจับโฟกัสของวัตถุได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะสามารถเลือกฉากหลังได้ด้วยนะครับว่าเราจะเลือกฉากหลังแบบไหนนะครับ มีฉากหลังให้เลือกมากมายนะครับผม อันนี้ก็คือรูปภาพที่ได้นะครับ เราก็สามารถมาแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ เราจะเปลี่ยนฉากหลังใหม่เป็น High Key Mono เป็นแบบเบลอหรือเป็นแบบสตูดิโอก็ได้นะครับ และสิ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือมันสามารถเพิ่มแสงให้กับวัตถุได้นะครับ เพิ่มความสว่างให้กับวัตถุของเรานะฮะถ้าชอบหน้าขาวก็ใส่หน้าขาวเต็มที่เลย นี่ผมชอบหน้าขาวอยู่แล้ว ฟีเจอร์ที่ 4 นั่นก็คือการซูมครับ เราสามารถซูม 3 เท่า แล้วก็ซูม 10 เท่าถ่ายภาพโดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียดได้ เพราะว่า S21 Ultra นะครับ มีเลนส์ tele มาให้ 2 ตัวนั่นคือเลนส์ tele ซูม 3 เท่า แล้วก็เลนส์ tele ซูม 10 เท่า ภาพที่ได้นะครับทั้ง 3 เท่าและ 10 เท่า ก็จะไม่มีความแตกและสามารถไปใช้งานได้จริงได้เลยนะครับ ฟีเจอร์ที่ 5 นะครับ Director View นะครับ ไปที่อื่นๆ เลือกมุมมองผู้กำกับครับ จะเห็นเลยว่าเราสามารถเก็บมุมมองได้จากทุกกล้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ wide เลนส์ ultra wide หรือเลนส์ tele ก็ตามนะครับ เราสามารถเลือกโหมดนะครับ ภาพในภาพได้นะครับ ก็จะเปิดถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันได้นะครับเราจะเก็บภาพบรรยากาศทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ไปพร้อมกันได้เลย สามารถเห็นมุมมองได้จากทุกกล้องได้เลยนะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แล้วก็ไปลงในโซเชียลต่างๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านการตัดต่อใดๆ แถมเรายังสามารถถ่ายเป็นแบบ Vlog ได้นะครับ เราบันทึกเรื่องราวการไปเที่ยวของเรา การใช้ชีวิตประจำวันของเราในการไปคาเฟ่หรือไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ในแบบ Vlog ได้ แล้วก็สามารถไปลงในโซเชียลได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ฟีเจอร์สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็มาแวะเยี่ยมชมที่ Samsung Brand Shop ราชบุรีได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ